โอ้มีโต๊ะทำความร้อนในแบบญี่ปุ่นนะฮะ แล้วเหมือนโยนขยะลงไปและหยุดตรงนี้ครับ
โอเค
อะไรจะออกมา 1ครับ เดี๋ยวมันจะมีไฟลุกออกมา หรือ2ครับ เดี๋ยวจะมีทิชชู่ออกมา ถ้าจากภาพเมื่อกี้นี้คุณพี่คนนี้เหมือนโยนทิชชู่ลงถังขยะนะ
อ๋อ
หรือ3ไม่มีอะไรออกมาทั้งนั้น พวกคุณคิดมากกันไปเอง
อืมคิดว่าไม่น่าจะ beyond ขนาดนั้นในถังน่าจะไม่มีอะไรใช่
แต่เกมนี้มัน beyond นะ
<laughs> จริงค่ะขอไม่เถียงค่ะ <laughs> ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรออกมาต้องรอฟังความคิดเห็นของพี่เจ
เรารู้สึกว่าหน้าตาเขาตกใจเกินที่จะมีอะไรปกติออกมาว่ะมันน่าจะระดับไฟลุกเลยนะปู้
ไฟลุกเลยเหรอ
เฮ้ย
เออหน้าเขาร้อนมากเลยนะโห
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือความเห็นของคู่แข่งคุณ
งั้นพูดตอบได้เลยไหมคะ
เฮ้ยเขามากับความมั่นใจว่ะ
ยังไม่ใช่ตัวช่วยนะ
ไม่ใช้
เฮ้ย
ยังไม่ใช้ค่ะ
ถ้างั้นก็ตอบได้เลยครับ คิดว่าอะไรจะออกมาครับ
คิดว่าไม่มีอะไรออกมาค่ะตอบข้อสาม
เฮ้ย
เอาอย่างนี้ครับ เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ ไม่มีไฟออกมาในเรื่องนี้
โอ้
อ้าว
ยโอ้
แต่มันจะไม่มีอะไรออกมาเลย หรือมันจะมีทิชชู่ออกมาดูเฉลยกันครับมา
ฮะ ฮะ
ยังครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกข้อครับคุณ
<laughs>
และยังไงโยนทิชชู่ออกไป เฮ้ย ดีใจ เย็ดอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาไปแล้ว
เฮ้ย มันเด้งออกมา
ได้ไง
ได้ไงอ่ะ คือมันจะไม่ได้มี
มัน
นี่โยนลงไปในอะไรคะเนี่ย
แบบ ข้อต่อไปว่ามีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม
อะไรคะเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง
อะไรอ่ะ
อะไร
วะ ไม่เข้าใจ
ทิชชู่บิน
วะ ในขณะที่เขาปาก็ลงถังนะ แต่ทิชชู่ดีดดึงออกมา